สองพี่น้องเดินไป
สำหรับเขาจริงๆผมว่าเขาผ่านจนการร้องเพลงด้วยเทคนิคแปลกๆโชว์เก่งโชว์อะไรมาเยอะครับแต่เนี่ยผมว่าเป็นเพลงที่ ตรงกับเขามากที่สุด ตรงกับชีวิตเขามากที่สุด
ครั้นโดนเขา
คือถ้าในชีวิตเนี้ยค่ะมันมีโอกาสได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งเงี้ยก็อยากจะลองให้ให้พี่ชายเวลาแบบเวลาเวลาร้องไปด้วยแล้วเราแบบเวลาเราจะอินกับเพลงเราก็จะนึกถึงหน้าพี่เราอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วพอนึกแล้วมันก็จะร้องไห้อะก็ไม่อยากร้องไห้ แต่ว่าก็พยายามทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
พี่ชายที่แสน ดี เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่ คว้าเอา สูงจัง อยากตัวโต สูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้ แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทันจ้องมองบนฟ้า นั้น เอื้อมมือ ถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้นโดนเขา รังแก ร้องงอแง ร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยกลัวใคร เขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้าอันกว้างใหญ่ ฟ้า คง ไกล ไป ขี่คอ พี่ สูงเอง สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้า คงไกล ไป พี่ชายที่แสน ดี
คุณฟิล์มนะครับ จากทีมของโค้ชจอยบอยนะครับ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ
เอ่อ คือน้องไม่ได้กำลังร้องเพลงแค่เป็นเพลงแต่น้องกำลังถ่ายทอดชีวิตจริงของตัวเองให้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้วเท่าที่จะอย่างคือน้องไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วมีเพียงพี่ชายที่เลี้ยงขึ้นมา ก็เลยทำให้ มันน่าซาบซึ้งใจมากแล้วก็ งดงามมากที่สุด
ขอบคุณครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะครับ เอาละครับโค้ชโจอี้บอยครับ ขอบคุณครับโค้ชโจอี้บอยนะครับ
ขอบคุณพี่นะ
ครับผมครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับชอบเสียงร้องของคุณฟิล์มนะครับพิมพ์ ที วี ศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสี่หกหก นะครับโหวตได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงท้ายรายการเลยนะครับและก็ต้องขอบคุณนะครับน้องสายรุ้งนะครับที่มาวาดรูปสวยๆประกอบด้วยนะครับแล้วก็วงเครื่องสายของเรานะครับขอบคุณมากๆครับ เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณฟิล์ม ที วี ศูนย์เจ็ด อีกครั้งครับ